สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากเล่นเกมแล้วก็อยากสร้างรายได้นะครับหรือว่ากำลังมองหาเกมอะไรดีที่น่าลงทุนนะ ก็อยากแนะนำนะครับหรือมาแบ่งประสบการณ์กับเกม Cryptocar ครับซึ่งผมเองนะครับก็เพิ่งลองได้แบบว่าก็ศึกษาข้อมูลนะครับก็เห็นน่าสนใจนะตอนแรกเนี่ยก็เห็นลดราคาแค่แบบว่าหลักแค่พันใช่ไหม <laughs> ตอนนี้ล่อไป 5,000 แล้วครับผมซื้อตอนประมาณ 3,000 เกือบ 4,000 ครับแล้วก็ตอนนี้มาซื้ออีกทีก็ มันก็ประมาณ 4,000 แล้วอะครับแต่ว่าผมซื้อเหรียญไว้ก่อนนะครับมันก็เลยทำให้ต้นทุนตอนนั้นผมก็ประมาณ 4,000 นะครับแต่สำหรับใครนะครับที่ ซื้อช้านะครับก็อาจจะ แพงขึ้นมาหน่อยครับแต่ว่าราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 8.77 นะครับตอนแรกมันขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ9 บาทแล้วก็ร่วงลงมานะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าในช่วงนี้ครับเรื่องของ Bitcoin นะครับยังเป็นเทรนขาลงอยู่ ก็เป็นราคานะครับที่จะไซเวย์หรือว่าอยู่ในช่วงของการขึ้นขึ้นลงลงอยู่แบบนี้แหละนะสำหรับใครนะครับที่เป็นมือใหม่แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงนะครับผมก็จะมาแนะนำในคลิปนี้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่เป็นมือใหม่นะ ยัง ก่อนอื่นเลยนะครับเราจะต้องมี MetaMask ก่อนนะครับ เป็นการที่เราจะใช้บัญชีนี้ในการสมัครเข้าไปเล่นนะครับก็คือเป็นบัญชี MetaMask เลยนะครับในส่วนของตัวเหรียญนะครับเราก็จะใช้เป็น Pancake Swap นะครับในการแลกเหรียญออกมาก็สามารถ swap เหรียญออกมาได้เลยนะครับ Pancake Swap นะในส่วนของเกมนี้นะครับยังมี roadmap นะครับที่เขาจะอัปเดตในอนาคตนะอีกมากมายเลยไม่ว่าจะเป็น PVP นะครับ จะเป็นอัปเดตแบบเช่ารถได้ซื้อขายเติมน้ำมันมีปั๊มมีอู่มีรถใหม่ๆที่จะเป็นรถแรรถเฉพาะของแต่ละประเทศก็เรียกว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าน่าเก็บนะครับ ก็เรียกว่าทีมพัฒนาครับเขาก็ใส่ใจแล้วก็ดูแลนะครับเราสามารถ กดเข้าไปติดตามได้ใน ช่วงนี้ครับที่เขามีแบบว่าเป็นแผนที่เขาบอกว่าจะมีอะไรบ้างนะครับก็น่าสนใจนะครับแล้วก็ในอนาคตข้างหน้านะครับตัวเกมเนี่ยมันจะมีการแข่งขันได้นะครับแบบ PVP ก็คือแบบเป็นโหมดแบบเหมือนเอารถมาแข่งแบบซิ่งกันนะก็คือมันจะวัดกันตอนหลังนะครับว่ารถใครแรงกว่ากันนะในส่วนของการสุ่มนะครับ มือใหม่นะครับจะต้องรู้ข้อหนึ่งก่อนนะครับก็คือ การสุ่มนะเราจะต้องเสียทั้งหมด600คานะครับอ่ะถ้าเราตีนะ600คา600คาตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวคำนวณก่อนนะครับ600คาตอนนี้อยู่ที่ 5,000 นะครับตอนนั้นผมก็ซื้อประมาณ 4,400 เนี่ยแหละนะก็แพงขึ้นมาหน่อยครับแต่ก็ยังโอเคอยู่นะราคายังไม่สูงมากถ้าต่อไปมันราคาสูงขึ้นนี่ผมว่าก็อาจจะซื้อไม่ได้แล้วนะครับ ผมว่ามันราคามันก็ยังโอเคอยู่นะ ก็ ลองดูนะครับสำหรับเกมนี้ผมก็แนะนำ ว่าต้องศึกษานะครับ แล้วก็ลองคิดดูว่าจะคุ้มไหมครับ อันนี้คือผมให้ดูนะครับว่าผมเนี่ยแข่งมาแล้ว 2 วันนะครับ เห็นไหมครับใหม่ๆเลย คือคันนี้เนี่ยที่ผมได้มาคือตอนนั้นเนี่ยผมแบบว่า กำลังแบบ เหมือนเขาเรียกว่ารอจังหวะกดนะครับ เพราะว่ามันยังไม่มีกล่องใช่ไหมแล้วก็มีรถขายอย่างนี้นะ คือกล่องก็เพิ่งมาเปิดนะครับอ่ะสำหรับรถนี่ครับ มันก็จะมีรถแบบว่าถ้าบังเอิญนะครับ หลุดรถแบบราคาแบบไม่แพงเนี่ย ผมบอกเลยครับว่าคุ้มนะ แต่จริงๆผมก็คิดเลยเฮ้ยจะซื้อกล่องหรือว่ามาจัดรถแบบนี้ดีอย่างซุปเปอร์คาร์บางคันนะครับ ก็มีราคาหลุดมานะครับ ราคาที่แบบไม่แพงมากนะ อันนี้ไม่มี เออนี่ไง เห็นไหม999 ครับ ก็ถือว่าถูกกว่านะ ถ้าเปรียบเทียบกันดูดิ สเปคก็ดีกว่าด้วยเลเวลเยอะกว่าเนี่ย ถ้าบอกซื้อก็ซื้อไม่ได้นะครับ ราคาจับต้องยังไม่ได้นะครับตอนนี้ อ่ะ ก็ common นี่ก็พอได้อยู่ครับ ในเรื่องของ common นี่ผมว่าก็น่าจัดเหมือนกันครับ อย่างรถคันนี้ก็น่าโดนเหมือนกันนะครับ หรือว่าคันนี้ครับ โอ้ดู drift ดิอย่างเยอะเลยอ่ะ คันนี้ก็น่าเล่นนะเนี่ย ต่างกันแค่10เหรียญเองครับ10เหรียญค่านะครับ ผมว่าคันนี้ก็คุ้มนะ เพราะว่ามันมีป้ายทะเบียนแล้วใช่ไหม เออก็อาจจะแพงมาหน่อยครับ เพราะว่าถ้าบวกลบเวลาการเล่นแล้วเลเวลนะ ผมว่าคันนี้ก็ยังน่าจับนะครับ น่าจับอยู่ น่าจับอยู่ เออ ก็แต่ละคันนะครับ มันจะมีเขาเรียกว่าตัวเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่บอกอยู่ว่าไอ้คันไหนเนี่ยมันจะได้เปอร์เซ็นต์เยอะ คือผมว่าถ้าดูนะครับ ดูที่อัตราการ drift กับอัตรา speed นะครับ แต่ว่าจริงๆ ค่าพวกนี้ก็มีผลนะ แต่ผมว่านะสิ่งที่ จะได้เปรียบเนี่ย ผมว่า สิ่งหนึ่งเลยก็คือค่านี่ครับ speed กับ drift ครับ เพราะว่า drift เนี่ยเวลาเราล็อกไปล็อกมาใช่ไหมครับ ถ้า speed เยอะนะครับ มันก็จะเร็วอาจจะเร็วเกินไปนะ บางทีก็อาจจะได้เปรียบตรงที่ว่าถ้าถนนที่แบบว่าโล่งๆนะ แต่ถ้า drift เนี่ยผมว่ามองว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ drift อ่ะมันต้องกินขาดตอนหลังแน่นอนนะ เพราะว่าลองคิดดูว่ามัน drift เร็วมากเลยมันหลบฟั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 บใช่ไหมครับ drift เยอะเนี่ย แล้วแถม speed คันนี้ดูดิ200 กว่าครับ ด้วยเลเวล17 เนี่ย เรียกว่าคันนี้เนี่ยฟาร์มมาแล้วนะครับเฮ้ย น่าสนใจอ่ะ เอาไงดี คือจริงๆผมก็อยากจะซื้อรถคันนี้นะ เพราะว่าคือแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราฟาร์มนะครับ โดยการซื้อกล่องเนี่ย แล้วเกิดเปิดได้นะครับ 10%ก็คือได้รถเป็นรถ rare หรือว่าเป็นรถระดับสูงนะ เรียกว่าโคตรคุ้มเลยนะครับ เป็นซูเปอร์คาร์หรือเป็น rare นะครับ มีแค่ 10%นะครับ เอาไงดี ก็ต้องวัดใจนะ เพราะว่าถ้าเราซื้อมา1นะครับ เราต้องเสียค่าทะเบียนละ 610 นะครับ รวมทั้งหมดแล้ว และอย่างที่2ครับ คือเราต้องมานั่งเก็บเลเวลครับ อันนี้แหละประเด็นหลักเลย ก็คือเราต้องมาเก็บเลเวลนะครับ คันนี้เนี่ยผมแข่งแล้วนะครับ จะได้อยู่ที่ประมาณ 2-3 ครับ มี 4 หลุดมาบ้างครับ แล้วก็มี 1 บ้างครับ แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ย จากที่ผมสังเกตเนี่ย คันนี้เนี่ยจะเฉลี่ยแล้วครับ อยู่ที่ประมาณ rank 2นะครับ กับ rank 3นะ แต่ว่า rank 2นี่ก็โดนนะครับ คันนี้ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยครับ เรื่องของ drift เรื่องของ speed เรื่องของ power ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับลองคิดดูว่า 30 นะครับ ยังได้ขนาดนี้ ผมว่าถ้าเกิดคันนั้นเนี่ย ต้อง 90 กว่าอาจจะมีผลเยอะเลย ก็ลองมาลุ้นกันเลยดีกว่านะครับ พร้อมกันเลยนะ 1 2 3 ซื้อดีไหม เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยมีรถเกินนะครับ ที่มีน้อยกว่า 2 คันนะ แต่ว่าถ้าเกินแล้วเนี่ยก็จะไม่สามารถซื้อได้นะครับ แปลว่าถ้ามีรถเกิน 2 คันแล้วนะครับ ซื้อไม่ได้ครับ แปลว่าเราซื้อได้อีกคันหนึ่ง อ่ะ กดเลยไหม ลองดู ขอแร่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 แร่แร่แร่ซูเปอร์คาร์ก็ได้ ขอแร่ซูเปอร์คาร์แร่ซุป อันนี้โคลนกันมาเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ได้ speed เพิ่มมาหน่อยครับ ขอกลับไปซื้อได้ไหม โอ้ย ช็อกโกแลตซีดแล้วกัน เดี๋ยวผมต้องตั้ง โอ้ เปลี่ยนชื่อต้องเสียงสองคานะ ชื่อซ้ำก็ได้วะ ชื่อซ้ำก็ได้ อ่ะ ต้องยอมครับ ไป เราก็จะมาลองดูนะครับ ดูประสิทธิภาพนะครับ ของคันใหม่นะครับ ที่เรียกว่า ได้ซ้ำอ่ะ สุดยอด มันแบบเป็นอะไรที่แบบว่ากราวมากครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าระดับ speed นะครับกับระดับโอ้โห drift นี่สู้เขาไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่า speed นี่ผม speed ไหมโอ้โห speed ก็สู้เขาไม่ได้เหมือนกัน ไม่นะ สู้เขาหน่อย แต่ว่ามันก็มีเขาเรียกว่าดวงนะ บางทีรถธรรมดาก็ชนะซูเปอร์คาร์ได้นะ โอ้โอ้เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่หนึ่งที่หนึ่งดิที่หนึ่งก็โอ้โหซูเปอร์คาร์ต้องมาครับ นี่เนี่ยครับที่สองครับ คือคันนี้เนี่ยผมดูแรงแล้วมันได้ราวๆนี้นะ สำหรับมือใหม่นะครับ ผมแนะนำนะครับว่าลองตัดสินใจดูนะครับว่าถ้าเราอยากได้รถที่มีการ up level มาแล้ว แล้วไม่อยากเสี่ยงนะครับ สามารถไปซื้อได้แต่อาจจะแพงกว่านะครับ แพงกว่าถ้ารวม10ที่รวมป้ายทะเบียนใช่ไหมครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ มันเมื่อกี้มันประมาณ 60-70 นะครับอ่ะตีซะว่าแพงกว่า 60 คาหรือว่า 70 คานะครับ ก็อยู่ที่ว่า คุณ อยากจะแบบ ลงทุนแบบเฮ้ยได้เลเวลมาเลย ไม่ต้องมาฟาร์มไม่ต้องมานั่งปั๊มอะไรงี้ ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าดูดิ โอ้โหหวิดมากเลยเมื่อกี้ หัวใจเต้นตุบๆเลยครับ กลัวได้ที่ โหลเลยนะเนี่ย เมื่อกี้เสียวๆเลยนะ เสียวๆเลย เอาอีกรอบ ทำไมเราไม่ค่อยมีดวงเปิด บางคนผมเห็นเขาเปิดปั๊บได้แลเลยนะ สุดยอดเลยอ่ะ แบบสุดๆอ่ะ สุด เอาครับ เดี๋ยวเรามาแข่งกันดูอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวผมมาสรุปนะครับ ทั้งหมดเลย ยอดทั้งหมดของวันนี้แล้วก็ของเมื่อวานนะครับ ที่รวม 2 วันนะว่าได้เท่าไหร่ ในส่วนของการถอนนะครับ หรือว่าการเคลมนะครับ มันจะมีเปอร์เซ็นต์อยู่ใช่ไหม50%ถ้าเราอยากได้ตัวเปอร์เซ็นต์เต็มเนี่ย เราจะต้องรอนะครับ ประมาณ 6 วันนะครับ มันเปอร์เซ็นต์มันจะลดตามวันไปเรื่อยๆ ขอที่ 1 ที่ 1 เฮ้ยที่ 4 ไม่เอา ที่ 4 ไม่เอา ที่ 3 ก็ยังดี ที่ 2 ที่ 2 ที่ 2 2 อย่านะ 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 อย่ามีใครแซงนะ ให้มันได้อย่างงี้ดิ โอ้โห นี่คือรถลูกรักเลยนะเนี่ย ช็อกโกแลตซี ขับทีไรซีดทุกที เอาเว้ย ขออย่ามีที่ 4 คันนี้ไม่ค่อยได้ที่ 4 เท่าไหร่นะครับ อัตรา win rate เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 95% นะครับ จากที่ผม ดูมานะครับ 2 วันละ แข่งมา 2 วันละ คือแบบว่าสู้แบบรถที่แบบมีความต่างนะครับ แต่ว่ามันสู้ได้อะ แล้วบางทีฟลุกได้ที่ 1 นี่คือแบบสุดจริงนะครับ พูดถึงก็มาเลย อย่าสู้เขาลูกพ่อช็อกโกแลตซีดให้มันรู้บ้างว่าซีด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 คาขึ้นไปที่ 1 เดี๋ยวนี้ 1โหที่ 2 ก็ยังดีครับ อย่าที่ 3 เอ้ยสวยงามครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารายได้วันนี้เท่าไหร่นะครับอ่ะทั้งหมด 26 คานะครับ26 คาเอา 26 นะครับ ไปใส่ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมมีอันนี้ด้วย อันนี้มีทั้งหมด 43 คาครับ เอาเดี๋ยวผมกดเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่งนะครับ 43 บวกด้วย 26 เท่ากับ 69 โอเค 69 ตอนนี้ผมได้อยู่ที่ประมาณ 300 นะครับ 300 บาทนะ 300 บาท ซึ่งถ้าผมเฉลี่ยนะครับ ประมาณ 20 อ่ะ ผมเฉลี่ย 20 คันละ 20 นะครับ 2 คันคือ 40 คูณด้วย 30 นะครับ เท่ากับ 1,200 ครับ เท่ากับว่าผมเล่นเดือนนึงเนี่ย ผมก็จะคืนทุนละ นี่ครับ ผมก็คืนทุนทั้งหมดแล้วครับ เดือนเดียว ก็แนะนำนะครับว่าถ้าเรามี 2 คันนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยคืนทุนเร็วขึ้นด้วยนะครับ ในแต่ละคันนะ ก็ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยผมก็แนะนำนะครับว่าถ้าเราสุ่มกล่องนะครับเป็นช็อกโกแลตซีดนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับเอ้าได้อีกคันหนึ่งเหรออ๋อแปลว่ามี2นะครับแปลว่าเราก็มีสิทธิ์ลุ้นอีกคันหนึ่ง ก็ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับผมเนี่ยอาจจะสะสมตังค์นะครับ จากในนี้แหละเล่นๆแล้วก็เดี๋ยวมาขายนะครับ เขาเรียกว่าถ้าสุ่มซ้ำอีกคันหนึ่งนะผมจะมาขายละรู้สึกว่ามันกราวกันไป นี่มีช็อกโกแลตซีดมาขายเห็นไหมครับได้674ถ้าเป็นผมนะครับ up level ไปหน่อยนึงใช่ไหมครับแล้วผมเอามาขายแค่650เหรียญเนี่ยผมก็กำไรแล้วนะครับหรือ660อ่ะ660ก็ได้ คันนี้ถือว่าอัตรา win rate สวยนะครับผมบอกเลยว่าอัตรา win rate สวยดีแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะต้องลองไปก่อนนะครับก็ยังไงเดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆนะครับสำหรับการ แข่งขันแล้วก็การเก็บในแต่ละครั้งนะครับเอาเป็นว่าสำหรับมือใหม่นะครับแนะนำว่าให้เปิดกล่องแล้วก็ทำการลุ้นนะครับตอนนี้ก็มีเวิร์กช็อปเดี๋ยวผมขอดูตรงนี้กัน เวิร์กช็อปไปถึงไหนละเอ้ยมันใกล้จะหมดละอีกชั่วโมงหนึ่งผมคิดว่าจะมา bid ราคาอยู่นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าเรา bid ได้ในราคาที่ดีนะครับ เมื่อกี้มี700มา600โอเคเราจะมาประมูลกันนะครับถ้าเราประมูลได้นะครับเราก็จะได้ส่วนแบ่งนะครับหลังจากที่เขาประมูลไปหมดแล้วเนี่ยเหลืออีก1 2 3 4 5 6 6 อู่นะครับผมให้ อู่ละ100 6 อู่600ครับแต่ว่าตอนนี้คือผมกำลัง เทรดอะเพื่อเอาเหรียญนะครับกำไรเนี่ยมาเทรดในนี้ต่อนะครับมาฝากก็สำหรับใครนะครับที่เนี่ยครับมันก็จะมีอัตราส่วนแบ่งครับ ของแต่ละคนนะครับ ถ้ายิ่งกองแบบว่าไม่ใหญ่มากนะครับ มันก็จะทำให้ส่วนแบ่งเนี่ยเยอะขึ้นครับ แต่ถ้ากองมันใหญ่มากๆครับ ส่วนแบ่งก็จะน้อยลงเรื่อยๆครับ อย่างผมเนี่ยได้ 0.029 นี่โคตรน้อยเลย อย่างน้อยถ้าเกิดได้0จาก 0.17 ก็ยังดีนะ ยังสวยนะ ก็แปลว่าจะต้องทำการเพิ่มนะครับ ทุนเยอะขึ้นนะครับ ขนาดผมใส่ไป 90 นะครับ ก็ ลองตัดสินใจดูนะครับ เพราะว่าถ้า เอาไปดูเอาไปคูณจริงๆนะครับ ประมาณ 3 เดือนนะครับ จากที่ ผมไปหาข้อมูลมานะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ หรือว่ามีคนที่ทำไว้เนี่ยเขาก็คำนวณแล้วประมาณนี้ครับ ประมาณ 3 เดือนครับ ก็ 3 เดือนเนี่ยผมว่า ก็ได้อยู่นะครับ แต่ว่ามันก็บางคนอาจจะบอกอาจจะไม่แน่นอนนะครับ ว่าเฮ้ยมันจะถึง 3 เดือนเลยไหมแต่ผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยมีคนลงไปโคตรเยอะเหมือนกันครับ คือวาฬก็ลงเนาะพวกปั๊มน้ำมันพวกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ผมว่าถ้าเกิดว่าลงสัก 100เนี่ยมันก็ไม่ได้เสียหายนะครับ หรือต่ำสุดเนี่ยก็คือ 50 เหรียญเนี่ยก็ได้นะครับ สะสม 2 อันก็ อย่างละร้อยอย่างละร้อยรวมกันนะครับ สมมติว่าเดือนหนึ่งได้สัก60-70 คาหรือเดือนหนึ่งได้สัก100เงี้ยมันก็สวยแล้วใช่ไหมครับ แต่บางคนบอกว่าเอ้า อย่างนี้ก็เอาตังไปนั่น แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าส่วนแบ่งจะได้ทุกครั้งที่เติมน้ำมันทำสีทำนู่นทำนี่ ซึ่งในอนาคตจะมีการอัปเดตอีกนะครับ ก็เนี่ยครับจะมีเป็น car workshop ตรงนี้นะครับ ที่มีการส่วนขยายอีกมากมายเลยนะครับ ใครที่มีอยู่ครบแล้วนี่ต้องบอกเลยครับว่า ถ้ามีคนไปทำนะครับ อย่างเช่นไปเติมปั๊มไปทำสีนู่นนี่นั่น แต่ว่าผมคิดว่าคงเติมน้ำมันหลักๆนะครับ เติมน้ำมันก็จะหารกันนะครับ หารกันก็เรียกว่าเป็นการปันผลจากหุ้นนั่นแหละครับ เยอะน้อยก็แล้วแต่นะครับว่าการเติมมันเยอะน้อยแค่ไหนนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะ ผมคิดว่าอาจจะเปลี่ยนสีสักหน่อยครับ จะได้ดูแบบว่า แต่ว่าตอนนี้คือผมรอ staking นี้ก่อน หรือถ้าเกิดใครมีตังค์มากๆนะครับ staking ไว้ก็ได้นะครับ ถามว่าได้เยอะไหม ก็นี่ครับอย่างที่เห็นเลยครับ ก็ตอนนี้ผมใส่ 50 ดูครับ ตอนนี้ผ่านมา2 วันเอ้ยวันเดียววันเดียวนะครับ วันนี้วันที่ 2 ครับ ก็ได้ประมาณ 0.27 นะครับ ถ้าครบรอบเนี่ย ผมก็น่าจะได้สัก 2 หรือ 3 เหรียญนี่แหละ น่าจะได้อยู่ราวๆนั้น ก็สามารถเปลี่ยนสีรถได้ละ ก็จะได้ 50 คืนมาครับ ผมก็จะสะสมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หลังจากที่ครบ 6 วันเนี่ย ผมก็จะถอนออกมา แล้วก็ค่อยมาซื้อรถเพิ่มนะ ตอนนี้ก็จะสะสมเพิ่ม ตอนนี้ก็ลงไปแล้วนะครับ รวมทั้งหมดแล้วก็อยู่ราวๆว่าตีสัก 400 เหรียญนะครับ แต่จริงๆก็ไม่ถึงหรอก เพราะว่าครั้งแรกมันแค่ 150 เองนะ ก็ รวมๆแล้วก็ประมาณสัก100 350เอ้ย250 เหรียญนะครับ 250 เหรียญ ก็อาตีกลมๆ300 เหรียญก็ประมาณ10,000ครับ อันนี้ลงไป10,000ถามว่าคืนทุนตอนไหนครับ ก็ 30 วันนะครับ ก็คืนทุนละอ่ะ ก็ ต่ำๆก็ 20 เหรียญ แต่ว่ามันก็จะมีเห็นไหมครับ มีช่วงหนึ่งเนี่ยที่ได้เดี๋ยวก่อนนะครับ อันนี้ไม่ใช่ ต้องดูอันนี้ เนี่ยครับ มันจะมีช่วงหนึ่งครับที่ผมได้ศูนย์อันหนึ่งครับ ก็เลยได้แค่ 14 ครับ แต่ถามว่ามันถัวเฉลี่ยจากอันนี้ครับ มันถัวเฉลี่ยครับ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันครับ ถัวเฉลี่ยเห็นไหมครับ26 คือผมว่าน้องๆ26เนี่ย ได้ 20 หรืออะไรเงี้ย แล้วมันถัวเฉลี่ยสมมติว่าได้ 20 สมมติถ้า peak ๆทุกๆวันนะครับ แบบบ่อยๆนะครับ แล้วเราได้ประมาณ 20 ขึ้นไปนะ 21 25 26 28 หรือบางทีได้ 30 เนี่ย ผมบอกเลยครับว่าช่วงเวลานั้นก็จะได้คืนทุนได้เร็วขึ้นไปอีกนะครับ ผมคิดว่าอาจจะต่อยอดโดยการซื้อรถเพิ่ม แล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีว่าเฮ้ยมีรถเท่านี้แล้วจะได้รายได้เพิ่มเท่าไหร่นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ หรืออยากจะถามข้อมูลอะไรก็สามารถสอบถามได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์กลุ่มเอาไว้พูดคุยกันด้วยนะครับ